บ้านไผ
ใส่อีหยังสางมันบ่นี่
ฮะ
ใส่เครื่องสางบ่
อันนี้เขาใส่รถ ทางให้
อืม
เป็นสัน
เสียผ้า เจผ้า ตัดตัดอ้อยสดกับอ้อยไฟใหม่มันต่างกันยังไงบ่อันไหนมันเร็วกว่ากัน
ไฟไหม้แล้วบ่ได้ขอกาบเนาะ
เนี่ย
เขาบ่ได้เชื่อเนาะ
เดี๋ยวราคามันดิบัดนี้มันจ้างเท่ากันบ่
จ้ะเขาให้จังไหนแล้วบ่ฮู้จัก
อืม ไฟใหม่เร็วกว่านี้เห็นบ่
ไฟคนนี้อยู่บ่ได้ตัดปลายบ่ได้หยังเนาะ
เอามามันก็สิบ่ดำซั่นบ่เด้
ไม่ดำก็ ดำเป็นตัว
<laughs>
เดี๋ยวมาขึ้นเดี๋ยวบาทขึ้น มันติดตายให้มันนี่ละ ให้ใหม่เข้าไปหมดดิ ห้ามปล่อยตัดได้นะ
ปีกายมันราคามันขึ้นเด้ เออ มันก็ได้อยู่ ปีนี้คันราคาบ่คือปีกายเด้ บ่ทัน ทางเที่ยก็หัก เที่ยก็ว่าสิหักเฮาอยู่
หักจากอ้อยไฟใหม่หกสิบเป็นร้อยยี่สิบ
ก็ได้
เห็นเขาประกาศให้
ตันละสามสิบบาท
ให้สามสิบบาท
ว่าจะให้ตันละร้อย
คันผู้ตัดหกสิบมาให้โอ้ย
บัดนี้ซุมตัดนี่หั่นค่าแรงหั่นหลายอยู่บัดนี้จ่ายหลายอยู่บัดนี้
แม่น
ซุมตัดอ้อยสด แต่ละคน
แต่ละคน
เขาร่วมกันเขาเหมาร่วม ครับ ตอนนี้อ้อยเขาราคาเท่าไหร่ครับเปิดอยู่ตอน
ครับ ขั้นต่ำก็อยู่ พัน หนึ่งร้อยหกสิบบาทครับ
คือขั้นต่ำนี่คือคือราคาต่อตันมันจะมีราคาอย่างอื่นบ่ได้เลย
ก็มีอยู่ครับ ค่าความหวาน ค่า
แล้วแต่ว่าอ้อยไผสิหวานหน่อย
ครับ
เป็นไอ้ตอนนี้ ระหว่างที่เห็นมีรถตัดอ้อย กับเฮามาตัดเองเนี่ย ข้อแตกต่างมันจั่งใด
รถตัดอ้อยบ่ครับ มันก็สะดวกสบายอยู่ล่ะครับ แต่ว่ามัน คนบ้านเรามันก็บ่ได้ บ่ได้ตัด บ่มีงานทำครับ
แล้วก็ถ้าหากว่าอ้อยอยากใช้รถตัดนี่มันต้องมีระระบบระเบียบจั่งใดเฮ็ดร่องเฮ็ดหยังจั่งใดบ่
ครับ คันมันก็ การ บ้านเรามันบ่ทันได้ เข้าถึงแบบนั้นครับ มันก็
อืม
ร่องของเรายังบ่ทันได้น่ะครับ
อ๋อมันต้องมีระยะร่องขับรถ
ครับ ระยะ
ให้มันได้
รถเข้าได้ รถตัดเข้าได้ครับ
ตอนนี้เห็นเห็นหลายๆอันคือเห็นแต่หลายๆคนที่ปลูกแล้วเพิ่นขายอ้อยแต่จะน้อยๆเลยว่าที่มีการมาซื้อกันจังซั่นถือว่าคันคนมีอยู่แล้วเขาอยากตัดไปขายมันสิคุ้มกันบ่
ก็มีอยู่แล้วนี่ ตัดไปขายก็คุ้มกว่าอยู่ครับ แต่ว่ามันก็บ่มีเวลาเฮ็ดล่ะครับ
ระหว่างที่เฮาตัดอยู่นี่เนี่ยแรงงานก็มีรายได้บ่ครับเขาจ้างกันจังไดค่าแรงงาน
ครับ จ้างครับ บ้านเรามันจ้างอยู่ ตันละเท่าใดล่ะ ร้อยสิบบาทนะครับ
ร้อยบาทคือเหมาเหมากันเป็นการตัด
เหมาจั่งซี้ล่ะครับ คือจั่งซุม
เอ่อ
ตัดไว้ครับ ตัดเป็นตัน
แล้วความความยากง่ายเห็นบางหม่องเพิ่นก็สางอ้อยเองบางหม่องก็มีรถสางรถสางมันก็ต้องจ่ายเพิ่มบ่แม่นติ
จ่ายเพิ่มอยู่ครับ
จ่ายไปไดเขาคิดเป็นไร
ไร่ บ่แม่น เขาคิดเป็นตันนะครับตันละสี่สิบบาท
เป็นตันคือกัน ตันละสิบบาท
ครับค่าสาง
บางคนก็เผาเลยจูดเลยจังซี่มันมันดีมันเขาก็ต้องหักตัวยังมีคนจูดคนเผาอยู่
มีอยู่ล่ะครับ มันก็
ว่าหยังตัดตัดง่าย
มันก็ตัดง่ายกว่ากันครับ
อ๋อคนตัดก็ได้เร็วกัน
ครับ ไปเร็ว
แต่เขาก็ถือหักก็ยอมถือหักบ่
ก็ยอมล่ะครับ มันยาก ตัดยากนะครับ
ถ้าถามถามมันพอเบิ่งว่าอ่าอ้อยที่ปลูกที่เห็นอยู่เนี่ยอายุมันจักปีแล้วครับ
อายุมันก็จะสิบสามเดือนสิบสี่เดือนแล้วตัด
ครับ สิบสี่
ปีกว่าเนาะคือคือหมายความว่าครบรอบปีก็คือ
ปีกว่า
ขวบมัน
ขวบพอดีเลยอืมแต่ละไร่นี่คิดว่าที่เห็นอยู่นี่มันตกไร่ละจักตันประมาณ
เออผมว่าประมาณสิบสองสิบสามตันนี่หรอก
ต่อไร่เนาะครับ
อ่ะน้อยซ้ำนี่วะ
อ้อยไร่นาก็สิบห้า
เออขน้อยให้หน้ามันก็
ก็แล้วแล้วแต่ดินเพื่อน
สิบห้าขึ้นครับ
แล้วแต่ดินแล้วแต่บำรุงได้
เห็นราคาอ้อยจังซี่แล้วอันอยากให้ทางหน่วยงานราชการมาช่วยเหลืออีหยังจังใดบ่นี่ครับ
อืม ว่าค่าตัดค่านั่นครับ
ไอ้เว้า
เอาเลยตัดเอาเลย
ก็คือนั่นล่ะครับ ตันละร้อยยี่ ร้อยยี่สิบบาทนะครับ
อยากให้มาค่าซอยค่าตัด
ครับ ช่วยค่าตัดอ้อยสดนะครับ จั่งสิได้
เอ่อ ร้อยยี่สิบ
ครับ
นะ
มันตัดอ้อยสดมันลงทุนหลายครับ
อืมว่า
ต้นทุนเราหลาย มันบ่คุ้มนะครับ
ซึ่ง ครับผม
คนบ้านเรามันบ่คุ้ม